สวัสดีพี่น้องจ๋า มาพบกับเมนูวันนี้นะจ๊ะ ตั้งน้ำ ตั้งน้ำให้เดือดเด้อพี่น้องจ๋า น้ำพอเอาเจาะ ตั้งน้ำพอเอาเจาะพี่น้องจ๋า พริกกระเทียมเฮาตำไว้ใส่ลงไป พร้อมกับตะไคร้ซอย ตากแห้งเด้อพี่น้อง ทางข่อยบ่มีสดเลยสิเป็นแบบตากแห้ง ไปให้เขาทำงานก่อน ให้ออกกลิ่นก่อน สิแกงอ่อมในฉบับข่อยสูตรกะเด้อพี่น้องจ๋า แกงอ่อมไก่ใส่ยอดพริกเด้อพี่น้อง ถ้าสมัยก่อนก็แกงใส่อ่อมฮวกแหมพี่น้อง ใส่ใบบักพริกกับลูกโดดอะ แซ่บๆ อร่อยมาก แต่ตอนนี้คือบ่มีหยัง ก็คือการแกงตามที่ข่อยมีพี่น้องจ๋า ก็สไตล์ข่อยเนาะ ก็เลยให้มันออกกลิ่นซะก่อนเด้อพี่น้อง มันเดือดง่ายละ มีกลิ่นหอมละ อันนี้ไก่พี่น้องข่อยหมักไว้แล้ว ข่อยก็เลยสิตักใส่ ตักไก่ใส่ ไก่หมักไว้นะ มีใส่ไข่ด้วยนะ แกงอ่อมฉบับข่อยพี่น้องจ๋า เทจักๆ เลย นี่มันก็สิเป็นออกสีขาว ขาวนวลๆ อ่ะ ให้เขาเดือดก่อน อย่าคน รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งพี่น้องจ๋า ไก่เฮาก็ปรุงแล้ว เฮาก็สิใส่ผงปรุงรสตอนนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าหยังติ มันจะได้เข้าหมูหมักเฮาอีกรอบหนึ่ง มันจะรสชาติเข้มข้นจักหน่อย ข่อยใส่ปลาร้าเด้นี่พี่น้อง แกงอ่อมข่อยใส่ปลาร้า น้ำมันอยู่ในนี่ก็ เฮาก็เอาน้ำมาโคเลโคเลโคเลจักหน่อย สูตรเฮาเอง เฮาบ่ต้องไปกะเกณฑ์อิหยังมากมาย ใส่ยอดพริกแซ่บๆ เลยพี่น้อง อันนี้มันก็สิออกกลิ่นหอมปลาแดก ปลาร้า มันก็สิออกเป็นสีจังซี่ล่ะ เดี๋ยวเฮาใส่นั่นใส่นี่เข้าไป มันก็สิเป็นสีอีกสีหนึ่ง เดี๋ยวรอให้เขาเดือดก่อนนะพี่น้อง ผักที่เฮาเตรียมไว้ก็คือ ต้นหอม หอมใหญ่ ต้นหอมใหญ่ แตงกวาเด้อพี่น้อง นี่ก็ไฮไลท์เฮาก็คือนี่ ยอดบักพริก เพราะว่าพริกเฮามันบ่เป็นหมาก เฮาก็เลยเอามาดัดแปลงเฮ็ดเป็นกับข้าว เอาใส่ไข่ก่อนเด้ แตงกวาเด้อพี่น้อง แตงกวาลงก่อน ให้เพิ่นสุกก่อนหมู่ ใส่แตงกวาลงไป เหี่ยซะเนาะ เหี่ยซะเนาะ ใส่แตงกวา ใส่แตงกวาลงไป หมดไปแตงกวาค่อย ใส่แตงกวาลงไป อ่อมใส่แตงกวาเด้ มันใส่ไข่มันก็เลยสิออกเป็นสีนี่พี่น้อง เพราะว่าข้อยเฮ็ดสูตรข้อยเอง ทำกับข้าวในสไตล์ที่มี ของเฮาบ่ครบแหม แต่รสชาติได้ก็ถือว่าโอเค ในฉบับข้อยพี่น้องจ๋า บักแตงข้อยก็บ่ได้เอาแบบจนเละดอกพี่น้อง เพราะว่าหยังติ มันจั่งกึบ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 นะ เห็นบ่ มันก็สิเป็นออกสไตล์นี้ เห็นบ่ แต่สีกล้องข้อยมันบ่ค่อยสดนะ แต่ที่จริงอะสีมันสดใสเด้ ทำไปทำไป เอาบ่ อันคนกินเผ็ดกะสิใส่อันลูกโดดลงไปแหมพี่น้อง แต่ว่าข้อยบ่กินเผ็ด ข้อยก็เลยสิเฮ็ดแบบนี้ ข้อยเป็นคนบ่กินเผ็ด ข้อยกินรสชาติอ่อนๆ แกงอ่อม อ่อมสปอตอ่อนๆ บักพริก อันบักแตงเฮาได้แล้ว บัดนี้เฮาก็สิลงต้นหอมเด้บัดนี้ แต่ว่าใบบักพริกเฮาสิไว้ทีหลัง เพราะว่ามันยุบไว บ่มีต้น มีใบอันผักอีตู่เด้อพี่น้อง ข้อยก็ใส่จั่งซี้ล่ะ ข้อยก็แกงอ่อมสไตล์ข้อยเนาะ ตามท้องถิ่น ตามที่เกิด ข้อยอยู่ทางสโลวาเกียแหมพี่น้อง ของมันอยู่ไกลทางภูเขามันก็เลยบ่มี กับข้าวก็จ่มไป มันจั่งแซ่บ แม่นบ่ แม่นบ่บุ แม่นบ่บุ เห็นบ่ แกงอ่อม เน้นผักนะพี่น้อง เน้นผักสดน้ำฮ้อนๆ คนไว้ บัดนี้ก็รอให้เขาเดือด แต่รสชาติได้แล้วเด้อพี่น้อง รสชาติข้อยได้แล้วเด้ แต่ว่าสีมันสีแบบนี้เพราะว่าหยัง ข้อยใส่ไข่ ข้อยหมักไก่ใส่ไข่แหม มันก็เลยออกเป็นสีนี้ ที่จริงแกงอ่อม แล้วผักอีตู่ข้อยก็บ่มี อิหยังข้อยก็บ่มี เดี๋ยวข้อยไปซอกก่อน ข้อยไปซอกก่อน ผักอีตู่ข้อยยังบ่ มีอยู่ ตากแห้ง แบบตากแห้งเด้พี่น้อง แต่ว่ากินแบบนี้เด้ เพราะว่าข้อยอยู่บ่คือหมู่ โอ้ sorry sorry อันนี้มันก็มีกลิ่นผักอีตู่จักหน่อยค่ะ นี่เห็นบ่ ต้มอุ๊บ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 พี่น้อง เอา ข้อยอยากได้อันนี้จักหน่อย เข้มขึ้นมาหน่อย เพราะว่าเฮาสิกินกับข้าวเนาะ ใส่คุณน้ำปลาหน่อยหนึ่ง หอมน้ำปลาจักหน่อยละ คนโคเร่โคเร่ไหมนี่ เห็นบ่พี่น้องจ๊ะ ก็สีสันน่ารับประทานของข่อยอยู่เด้ ในสูตรข่อย สูตรกะนี่ เห็นบ่ ซดน้ำฮ้อนๆ นะ แซ่บอยู่เด้ มา ขอรอให้เพิ่นเดือดอีกเทื่อนึง ซีมก่อน เมื่อกี้ใส่น้ำปลา เพื่อสิเฮ็ดแล้วก็ซีมจนอิ่มเลย อุ้ย แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง บัดนี้ไฮไลท์เด้อพี่น้อง นั่นคือยอดพริกอีหลีเด้อนี่ ยอดพริกนี่ ทุบลงเลยนี่ เห็นบ่ ใส่เลย คนบาดนี่ พอแล้ว ปิดหม้อเลย เพราะว่าเพิ่นสุกไว เห็นบ่ แกงอ่อมยอดพริกข่อยขาวแอะแตะ เห็น เพราะว่าบ่กินเผ็ดพี่น้อง <laughs> ผู้ใดกินเผ็ดก็ใส่ลูกโดด ผู้ใดบ่กินเผ็ดคือข่อยก็ใส่พริกอยู่เด้อพี่น้อง นี่เห็นบ่ ใส่พอคลุกคลิกคลุกคลิกเรียบร้อย เป็นอันเสร็จพิธีนะพี่น้องจ๋าเนี่ย เนี่ยเนาะ ว้าว แซ่บๆ